กันเข้ามานะคะ ถามกันเข้ามาว่าหลังจากที่เราเสริมจมูกไปอะค่ะ เราสามารถออกกำลังกายได้ตอนไหน อ่าคำถามนี้ถามกันเข้ามานะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งก็จะมาตอบคำถามคำถามนี้ให้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะเป็นอันว่าหลังจากที่เราเสริมจมูกไปนะคะ อยู่ที่บางคนเสริมจมูก ตัดปีกเสริมรองปลายอะไรก็ตามแต่นะคะ จะบอกไว้ว่าการเสริมจมูกไปก็ควรหยุดก่อนนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกาย ก็อยู่ที่เจ็ดวันเนาะ บางคนจะพักอยู่ที่เจ็ดวันนะคะ พัก พักฟื้นนะคะ อยู่ที่เจ็ดวันก็ไม่ควร ออกกำลังกายนะคะ ควรงดการออกกำลังกายก่อนอยู่ที่เจ็ดวันนะคะ พอหลังจากการ ตัดไหมไปนะคะ การออกกำลังกายที่ดีก็คือ สอง สัปดาห์ขึ้นไปสามารถออกกำลังกายในระยะอย่างเช่นเดินนะคะ เดินหรือยกของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย สามารถออกกำลังกายได้นะคะ หรือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เดินไปเดินมาวิ่งเหยาะๆอะไรเงี้ย คือสามารถออกกำลังกายได้หลังจากสองสัปดาห์ แต่พอหนึ่งเดือนถัดไปนะคะ การออกกำลังกายอย่างเช่น วิ่งที่แรงขึ้นนะคะ หรือออกพวกดัมเบลอะไรลู่วิ่งอะไรต่างๆอะค่ะ ก็สามารถออกได้นะคะ ในระยะหนึ่งเดือนนะ แล้วพอหลังจากสามเดือนขึ้นไปนะคะ ก็สามารถออกกำลังกายอย่างเช่นพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เทนนิสเหรอคะ อุปกรณ์การกีฬาทุกอย่างอะค่ะ สามารถออกได้ เทนนิส ปิงปอง อะไรที่เป็นการกีฬานะคะ เพราะว่าหลายคนก็จะชอบออกกำลังกายนะคะ แต่ทีนี้ สำหรับ ที่แบบแรงๆ วิ่งแรงๆหน่อยก็อย่างเช่นฟุตบอล บาส บาสเกตบอล อะไรก็ตามแต่นะคะ ก็อยู่ที่หกเดือนนะคะ จะเหมาะ สมที่สุดในการออกกำลังกายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการออกกำลังกายทุกอย่างนะคะ ถึงจมูกของเราจะรัดแกนเข้าที่ดีแล้ว ก็คือรัดแกนแบบนี้ดีแล้วนะคะ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการกระแทกบนใบหน้าแรงๆนะคะ สมมุติว่าจมูกเราเข้าที่ดีทุกอย่างแล้วเราออกกำลังกายวิ่งโหนเดินอากาศอะไรทุกอย่างได้เป็นปกติ แต่เราต้องงดในเรื่องของการกระแทกบนใบหน้าแรงๆ อย่างเช่นฟุตบอลใส่หน้าอย่างเงี้ย วอลเลย์ใส่หน้าวอลเลย์บอลนะคะ ใส่หน้าอย่างนี้ มันก็สามารถทำให้จมูกของเราเคลื่อนที่ได้ หรือการโดน กระแทกแรงๆ ชนประตูแรงๆ พวกนี้ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ง่ายๆว่าเจ็ดวันของเราก็คือ งดก่อน พอหลังจากสองสัปดาห์ไปสามารถออกกำลังกาย อย่างเช่นการเดินเหยาะๆวิ่งเหยาะๆอันนี้ได้นะคะ กวาดบ้านถูบ้านอันนี้คือเป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน พอหนึ่งเดือนนะคะ เราก็สามารถเริ่มวิ่ง speed ขึ้นมาหน่อย ทำยกของดัมบงดัมเบลอะไรอันนี้ได้ พอหลังจากนั้นสามเดือนสี่เดือนเราก็เริ่มวิ่งที่มันขึ้นได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ย จากวิ่งเหยาะๆก็วิ่งแรงขึ้นได้นะคะ หรืออะไรที่มันแบบใช้ไปทั้งตัวอะไรเงี้ย ก็คือสามารถออกกำลังกายได้ ก็คือจิต การออกกำลังกายของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ทีนี้ในเรื่องของหกเดือนเนาะ จมูกของเราก็จะรัดแกนดีนะคะ เราสามารถออก กำลังกายอย่างเช่นฟุตบอล วอลเลย์บอล อะไรก็ตามแต่ พวกนี้สามารถออกได้ แต่ต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของการโดนกระแทกใบหน้าแรงๆนะคะ อันนี้บอกไว้เลยว่าการโดนกระแทก บนใบหน้าแรงๆนี้ให้เราหยุด แล้วก็ ระวังเป็นอย่างมาก แม้กระทั่งการเดินชนประตูนะคะ หรือโดนแบบมือโดนอย่างเงี้ย โดนอย่างเงี้ย ก็สามารถทำให้จมูกของเราเนี่ย เขาเรียกว่า เคลื่อนได้ง่ายเหมือนกัน อันนี้คือเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการออกกำลังกาย ไม่ว่าออกกำลังกายแบบไหนก็ตามแต่เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การโดนกระแทกนะคะ สำคัญมาก บอกเลยว่าสำคัญมาก วันนี้พี่หนึ่งก็เลยมาตอบคำถาม ในเรื่องของการออกกำลังกายให้นะคะ หลายคนนะคะถามกันเข้ามามันก็จะมีคำถามเป็นหัวข้อ หลักๆหลักๆแบบแบบเยอะมาก แล้วก็พี่หนึ่งจะเลือกมาวันละหนึ่งคำถามกันแล้วกันเนาะ เพื่อมาตอบให้หลายคนที่ถามกันเข้ามา อาจจะไม่ได้ว่างมาตอบกันทั้งหมดในในแชทก็จะมาตอบในไลฟ์ให้เนาะ วันนี้ก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามกันเข้ามาได้อีกนะคะ เดี๋ยวพี่หนึ่งจะมาไลฟ์แล้วก็มาตอบให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามในช่องหนึ่งน้อย Channel นะคะ แล้วก็ในช่องทาง YouTube ด้วย ถ้าวันไหนนะคะพี่หนึ่งมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาร่วมสนุกกับพี่หนึ่งก็จะมาไลฟ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube หนึ่งน้อย Channel นะคะ แล้วก็หน้าเพจด้วยนะ อย่าลืมนะคะ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ใน TikTok เนาะพี่หนึ่งก็จะ แจกเงินรางวัลสำหรับคนที่ติดตามใน TikTok ด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ฝันดีนะคะทุกคน วันนี้พี่หนึ่งมาไลฟ์ ในเรื่องของการออกกำลังกายให้ฟังเฉยๆเนาะ คนไหนมีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามาคุยกันแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อาจจะมาฟังอยู่หรือยังไม่ได้ฟังมาดูย้อนหลังได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกรอบหนึ่งกับคำถามต่อไปที่น้องๆเขาถามกันเข้ามา เดี๋ยวพี่หนึ่งพยายามหาข้อมูลมาให้น้องๆเพื่อที่จะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีกับไลฟ์หน้าก็แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ฝันดีนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย